สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel 14 Studio
เย่
ตอนนี้ท่านอยู่ผมเองครับเป่าแล้วก็
นุกครับ
ในคลิปที่ไม่ตัดจากไลฟ์
<sighs>
นะคลิปปกติทำไมต้องทำเสียงฟิน
ฟินทุกที มันฟินทุกทีที่มีไง
ทุกคนก็คงรอคอยคลิปนี้กันอยู่เหมือนกันนะฮะเพราะว่าในหลายๆคลิปในช่องเราเนี่ยคนที่ติดตามก็คงรู้อยู่แล้วว่าเราทำพวกนิยายไรเดอร์หรือว่า S.I.C.
ครับผม อืม
Hero Saga ในเรื่องของ
อืม
Kamen Rider แต่ละตัวที่ไม่ได้อยู่ในซีรีส์เป็นคอนเทนต์แทบจะเป็นคอนเทนต์หลักสำหรับวิดีโอที่ไม่ตัดจากไลฟ์
ครับผม ใช่ ใช่ครับ
ครับผมรอบนี้ก็เหมือนกันครับสำหรับตามปกคลิปเลยนะหลายๆคนที่ดูคลิปนะครับก็อาจจะไม่รู้ว่า S.I.C. Hero Saga ที่เราเล่าออกมาเล่าเนี่ยเป็นมีที่มาที่ไปจากไหนเป็นเช่นไรกันแน่
อ่า ใช่แล้ว
นะฮะ
ถึงบางคนจะแบบนั่งฟังไปเรื่อยๆแต่สุดท้ายอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่ามันมีต้นกำเนิดมาจากอะไรใครเป็นคนแต่งกันแน่อะไรแบบนี้
ใช่
ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่าให้ฟัง
เล่าให้ฟังว่ามันคืออะไรมาจากไหนใครเป็นคนแต่งกันแน่แล้วก็มันถูกเรียกเป็น
ครับผม
Official ได้ยังไง
ครับผม
โอเคงั้นเราไปฟังข้อมูลคร่าวๆกันก่อนเริ่มต้นสำหรับ S.I.C.
Yeah
Hero Saga นะครับผม
ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ S.I.C. จาก S.I.C. Hero Saga เนี่ยมันย่อมาจาก Super Imaginative Shogo King
ฮะมีคำแปลไหม
ก็แปลห้วนๆได้ว่า สุดยอดโลหะผสมแห่งจินตนาการ <laughs>
อันนี้อาจจะหมายถึงตัวของ S.I.C. แบบตัวโมเดลของเล่นหรือดีไซน์อะไรอย่างนั้น
คือมันเริ่มอย่างนี้ S.I.C เนี่ยมันก็คือลายของเล่นลายหนึ่งจากบริษัทของเล่นที่แสนสูงเงินของพวกเรา
เดี๋ยว ครับ
อย่างบันไดนั่นเองครับ
ลูกบันได
ใช่ซึ่งบันไดเขาก็โคกับตัวเองอยู่ตลอดอยู่แล้วเนาะในการทำของเล่นอะไรต่างๆนะฮะ
ครับผม
ซึ่งไอลายของเล่นอันเนี้ยมันได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะ เพราะว่าแต่เดิมเนี่ยลายของเล่น S.I.C เนี่ยเริ่มผลิตตั้งแต่ปี 1998 นะครับ
ครับ
โดยเขาเริ่มจากซีรีส์คิไคเดอร์ก่อนนะก่อนจะมาเป็นคาเมนไรเดอร์เนี่ย
อ๋อยุคเก่า
ใช่
ตั้งแต่ช่วงยุคโชวะแล้วถ้าคนตามยุคนั้นก็ตัวนี้ค่อนข้างดังมากอยู่แล้วนะฮะ
ใช่ครับ ก็ตอนนั้นก็ใช่ดังมากได้รับความนิยมมากของเล่นก็เลยได้รับความนิยมมากเหมือนกัน
ใช่ครับผม
เนอะซึ่งภายหลังก็ได้มีการนำ character จากแฟรนไชส์คาเมนไรเดอร์นี่แหละ ซึ่งก็ออกแบบโดยคุณอิชิโนโมริโชทาโร่นะก็บุรุษผู้ให้กำเนิดคาเมนไรเดอร์นะครับเอามาดัดแปลง
ครับผม
แล้วก็เปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ภายนอกนะให้มันแตกต่างไปจากที่เราเคยเห็นในทีวีซีรีส์นั่นเองครับ
รูปลักษณ์ก็จะไม่เหมือนกันนะแบบว่าดูโหดเหี้ยมดู
อ่า
เรียวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยดูสมจริงขึ้นและเท่มากอะไรอย่างงี้นะ
ใช่ครับ ซึ่งที่ของเล่นลายนี้ได้รับความนิยมนะครับส่วนหนึ่งมันก็มาจากคำว่าโชโกคิงเนี่ยแหละ
ครับ
โชโกคิงเนี่ยภาษาญี่ปุ่นเขาจะแปลว่าโลหะผสมนั่นแหละนะครับก็คือสาเหตุที่มันถูกเรียกว่าโลหะผสมมีชื่อคำว่าโลหะผสมอยู่ใน ชื่อของเล่นเนี่ยมันก็เพราะว่าของเล่นลายนี้มันมีการผสมโลหะผสมเหล็กอะไรพวกนี้
มีการออกเหล็กเข้าไปในตัวโมเดล
ใช่
ฮะใช่ <chuckles> ไม่ออกเหล็ก <chuckles>
ก็ ไม่ได้ออกแต่ว่ามันก็มีการผสมส่วนที่เป็นโลหะหรือว่าเหล็กอะไรพวกนี้เข้ามาใช่ครับ
มีเหล็ก ให้เข้าไปในของเล่น
ใช่แล้วนะแล้วก็ผนวกกับการ redesign ให้เหล่าคาเมนไรเดอร์เนี่ยมันน่าเกรงขามกว่าเดิมนะครับมันทำให้
อา
SIC ตัวเนี้ยมันเป็นของเล่นที่ดูดุดันดูแข็งแรง
ดูเท่ขึ้น
แล้วก็ถูกใจกลุ่มผู้ชายผู้ที่ชอบสะสมของเล่น
อา
ซึ่งแบบพวกนี้มันก็เท่บาดใจอยู่แล้วก็เลยเป็นที่นิยมมากๆนะฮะจริงๆนอกจากนี้นะครับ SIC เนี่ยมันยังแตกออกเป็นอีกหลายลายของเล่นเหมือนกันนะอย่างมีคิวามิทามาชิหรือว่าล่าสุดก็จะมี Superior Imaginative Colosseum
อาที่เราได้ทำรีวิวไปแล้วนะอะไรอย่างงี้
ใช่ครับ ใช่
อืม
ก็มันเป็นการตีความคำว่า SIC ใหม่นั่นแหละ นะจาก Super Imaginative Choco King เป็น Superior Imaginative Colosseum แทน
อืม
นะครับ
เหนือขั้นเหนืออะไรอย่างงี้
ใช่แต่ถ้าว่าไอ้ SIC ยุคหลังเนี่ยเขาก็จะเน้นสวยงามซะมากกว่าไม่ค่อยไปเน้นที่เนื้อหาสักเท่าไหร่นะครับ
อืมแล้วเรื่องราวที่เราเอามาเล่าในแต่ละคลิปก่อนหน้าเนี้ยมันมาจากไหนกัน อา
มันมาจากคำว่า Hero Saga จาก SIC Hero Saga นั่นแหละ
อา เฮ้ยได้สังเกตอยู่ว่าแบบบทเนื้อเรื่องเนี่ยจะมีคำนี้โผล่ขึ้นมาเสมอเลย
ใช่แล้วใช่แล้วครับ
นะครับ
ก็คือ Hero Saga เนี่ยมันก็แปลว่าเรื่องราวของเหล่าฮีโร่นั่นเองนะ
อืม ครับผม
คือช่วง SIC ในยุคแรกเนี่ยจริงๆก็ มันก็เริ่มตั้งแต่ Kikaider แล้วนะฮะ ไอการ redesign ให้มันเปลี่ยนไปจากเดิมเนี่ยนะครับเขาไม่ได้แค่ redesign กันไปเฉยๆนะ
อืม
ในหลายๆตัวเนี่ยนะครับเรียกว่าทุกตัวตั้งแต่ตอนนั้นเลยแล้วกันก็จะมีการสร้างเรื่องราวของไรเดอร์คนนั้นๆขึ้นมานะครับ
อืม
ใช่เพื่อให้มันสอดคล้องกับการ redesign ที่ทำออกมานั่นเองว่าทำไมมันถึงมีร่างนี้ได้ทั้งที่ร่างนี้ไม่มีในซีรีส์
อา
หรือว่าทำไมทั้งที่เป็นร่างเดิมเนี่ยแต่ว่าดีไซน์มันดูใหม่ดูไม่เหมือนเดิมเนี่ยเพราะว่าอะไรเขาก็จะเสริมเนื้อหาเข้าไปนะครับ
อ๋อมีการเพิ่มเติมเรียกว่าเรื่องเล่าหรือ story ให้กับโมเดลตัวนั้นๆหรือดีไซน์นั้นๆนั่นเอง
ใช่ครับให้กับของเล่นตัวนี้ให้มี story ของมันเองประมาณนั้น
อืมครับ อาอย่างเท่
นอกจากนี้ครับมันยังมีแนวคิดที่ว่าถ้าขายของเล่นคือแบบแค่ถ่ายภาพของเล่นแล้วก็ไปลงขายอย่างเดียวเนี่ยมันจะซ้ำซากจำเจนั่นเลยทำให้มันมีการตีพิมพ์เนื้อหานะครับของ
อืม
S.I.C. Hero Saga เนี่ยคู่กับภาพสินค้าของไรเดอร์แต่ละตัว นะครับซึ่งเขาก็จะตั้งท่า pose แล้วก็ทำ diorama ที่เป็นฉากหลังเนี่ยตามเนื้อเรื่องที่เขาแต่งขึ้นนั่นเอง นะครับแล้วก็เอาไปลงในนิตยสารรายเดือนอย่าง Hobby Japan ครับ
อืม
มันก็เลยให้อารมณ์เหมือนการที่เราอ่านนิยายที่มีภาพประกอบเป็นของเล่น มันเลยยิ่งสร้างมูลค่าให้คนเนี่ยอยากจะได้ของมาเพราะมันมีเรื่องราวของมันเอง
นะครับ ซึ่งเนื้อหาที่ถูกเขียนขึ้นมาใน S.I.C. Hero Saga เนี่ยก็ไม่ได้ถูกเขียนโดยคน no name ที่ไหนนะ
ใช่แล้วเขาก็ดึงคนที่มีชื่อเหมือนกันนะ
ใช่ คน อืม
ก็ผู้ที่รังสรรค์เนื้อหาแทบจะทั้งหมดของ S.I.C. Hero Saga ในตอนนี้เลยนะ
อา
มีชื่อว่าคุณฮายาเสะมาซาโตะครับ
ครับเขาเป็นใครครับ
คุณไฮยาเซะเนี่ยคือเดิมทีเขาเคยเป็นนักเขียนการ์ตูนมาก่อน
อา
แต่ก็ไม่ใช่นักเขียนการ์ตูนทั่วไปนะเขาเคยเป็นผู้ช่วยของคุณอิชิโนโมริโชทาโร่
อืม
คนที่ให้กำเนิดคาเมนไรเดอร์ขึ้นมาแหละคนเนี้ยเป็นลูกมือของเขา
อา
ซึ่งนอกจากนี้คุณไฮยาเซะเนี่ยเขายังเป็นคนออกแบบนะครับคาเมนไรเดอร์ตัวหลักในยุคเฮเซหลายต่อหลายคนเลยนะนับตั้งแต่ภาคอากิโตะจนถึงภาคโอสเนี่ย
โอ้โฮ
ก็แทบจะเป็นเขาทั้งหมดเลยนะครับ ก็มีแค่2ภาคเท่านั้นที่เขาไม่ได้ออกแบบตัวละครหลักนะครับก็คือเบลดแล้วก็ดีเคนั่นเอง ที่เหลือก็แบบเขาเป็นคนออกแบบตัวละครหมดเลยนะ
โอ้โฮอย่างงี้นี่เอง
ใช่
นะครับโอ้โฮแต่ก็แตกต่างกันแทบจะสิ้นเชิงหมดเลยนะ
ใช่แล้วก็เรียกได้ว่าไอ้พวกไรเดอร์สุดเท่ที่เราได้มาเห็นกันได้ออกสู่สายตาพวกเราเนี่ยก็คือผ่านมือชายคนนี้มาเนี่ยแหละ
อืมเป็นคนเขียนด้วยนะ
นะครับ แล้วก็คุณไฮยาเซะเนี่ยก็ไม่ได้แต่งเรื่องราวแบบมั่วๆคือคุณไฮยาเซะเนี่ยเขาก็นอกจากเป็นแค่คนออกแบบคาเมนไรเดอร์แล้วนะเขายังคอยติดตามหาข้อมูลแล้วก็หาช่องโหว่จากซีรีส์เนี่ยแหละแล้วก็มาเสริมเนื้อหาของ
อืม
S.I.C. Hero Saga เข้าไปเพื่อให้ช่องโหว่ในซีรีส์เนี่ยมันถูกอุดลง
อา เล่าเพิ่ม
นั่นทำให้ S.I.C. Hero Saga เนี่ยมันสามารถเพิ่มความแน่นให้กับเนื้อเรื่องหลักจากซีรีส์ได้ด้วยนะซึ่งจนถึงตอนนี้ครับเนื้อหาของ S.I.C. Hero Saga ก็ยังมีการตีพิมพ์อยู่เรื่อยๆนะในญี่ปุ่นนะครับ
ก็ถือว่าเป็นที่นิยม
ใช่ครับแต่ว่าในหลายๆตอนเนี่ยก็ค่อนข้างจะหาอ่านยากมากนะเพราะว่ามันเป็นตอนพิเศษที่แบบลงให้กับ
อืม
Hobby Japan แค่ฉบับเดียวซึ่งเดือนหนึ่งเนี่ย Hobby Japan ออกแบบเดือนละฉบับเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่ามันผ่านไปหลายเดือนเราก็จะไปหาฉบับนั้นก็ยากแหละประมาณนั้นนะครับ
อา ครับผม
เพราะงั้นก็เราก็ต้องไปรอเอาตอนที่มันแบบมันรวมเล่มมาซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะรวมเล่มมาตีพิมพ์เมื่อไหร่
เวอร์ชันรวมเล่มนะ
ใช่เพราะงั้นแบบว่าถ้าพลาดไปก็อาจจะพลาดยาวๆไปเลยนะมันก็เลยหาอ่านค่อนข้างยากนะ
อืม ก็ที่แปลไทยเนี่ยของ SC Hero Saga ก็สิ้นสุดลงที่เล่มที่2นะครับก็ลองไปหาอ่านกันนะฮะส่วนคนที่หาอ่านไม่ได้หรือว่าเนื้อหาหลังจากนั้นเนี่ยก็มาติดตามที่ช่องของเรานะฮะ14 Studio ครับผม
ครับผม
ครับขายของกันเสร็จแล้วก็ไปหัวข้อต่อไปกันเลยดีกว่าครับผม
ก็เป็นสุดท้ายละคือสุดท้ายเนี่ย ถ้าทุกคนจะคิดซะว่าเนื้อหาใน S.I.C. Hero Saga เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่เป็น Official หรือไม่เนี่ย
อา
อันเนี้ยผมว่ามันอยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละคนนะ
อ๋อครับผม
เพราะว่ามันถึงจะถูกสร้างขึ้นจากทีมงาน Official จากบันไดมาจากมือของแบบทีมงานจริงๆแต่ว่ามันเป็นเรื่องราวที่ไม่ได้ผ่านมือของคนเขียนบทในแต่ละภาค
อืม อาครับผม
แต่ผมไม่รู้นะคือคุณไฮยาเซะเนี่ยเขาอาจจะแบบแอบไปคุยหลังไมค์กับคนเขียนบทแต่ละภาคก็ได้
คนนั้นคนนู้นคนนี้แล้วอะไรอย่างงี้
ใช่แต่ว่ามันไม่ได้มีในเครดิตอะเราก็เลยบอกไม่ได้นะครับสุดท้ายมันก็เลยแบบแล้วแต่เราแล้วกันว่า
อืม
เราจะตีความว่าเอ้ยอันนี้ Official เรานับเลยหรือว่าจะไม่นับก็ได้แต่ว่ายังไงเราก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเนื้อหาที่คุณไฮยาเซะเนี่ยเขาสร้างขึ้นมานะครับก็มันช่วยโปะช่องว่างของซีรีส์ได้แล้วก็ช่วยเสริมให้เนื้อเรื่องเนี่ยมันสนุกขึ้นแล้วก็น่าสนใจขึ้นในหลายๆมุมมอง
ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นตัวใดก็ตามหรือว่าการผจญภัยของ Decade หรือเรื่องของรุ่นพี่อย่างโชวะที่แบบโปะเนื้อหาให้แบบดูแน่นและมีความเป็นผู้ใหญ่หรือความ make sense ของแต่ละตัวละครในยุคเฮเซก็เช่นกัน นะฮะนั่นเป็นสิ่งที่ได้มาจากคุณ ไฮยาเซะจริงๆนะครับผม
ครับผม ถึงแม้ว่ายังไงเนี่ยถ้าเราเสพเนื้อหาด้วยความบันเทิงอ่านเอาสนุกไม่ได้มาซีเรียสมากผมว่าแค่นั้นน่ะก็สนุกก็คุ้มแล้ว
ใช่
เนาะ
ใช่แต่ว่าเขาเลือกทางได้ถูกทางจริงที่สร้างเนื้อเรื่องมาโปะช่องว่างสำหรับคนที่ชอบวิเคราะห์เรื่องหรือว่าหาช่องว่างของเรื่องอย่างพวกเราก็จะรู้สึก
ใช่ครับ
อิ่มสำหรับซีรีส์ภาคนั้นๆมากขึ้นพอได้อ่านของเนื้อเรื่อง
ถูกต้องแล้ว
S.I.C. Hero Saga นั่นเองนะครับ
ครับผม
ครับ ก็ประมาณนี้
ใช่ครับ
สำหรับวิดีโอนี้อาจจะสั้นหน่อยไม่ได้ยาวอะไรมากมายนะแต่ว่าเป็นตัวอธิบายที่ทุกคนขอมาแล้วก็ถ้าเราทำลงไปในไลฟ์หรือพูดลงไปในไลฟ์เนี่ยบางคนอาจจะไม่ได้ดูทำให้เราต้องทำคลิปออกมาแยกแล้วก็เล่าให้ฟังแบบชัดเจนแจ่มแจ้งในทุกเรื่องใช่ในทุกประเด็นที่เกี่ยวข้องกับ
ใช่ครับผม เรียกว่าทุกประเด็นแล้วกัน <chuckles>
S.I.C. Hero Saga ที่คนสงสัยกันอยู่นั่นเอง
แต่ถ้ามีอะไรสงสัยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันไว้ข้างล่าง
นะครับ ใช่ครับผมตามนั้นนะก็หมดไปแล้วนะสำหรับคลิปนี้ถ้าถูกใจเป็นเช่นไรก็พิมพ์ลงไปในคอมเมนต์ด้านล่างได้หรืออยากให้ทำคลิปอะไรต่อก็บอกด้านล่างได้นะฮะทั้งนี้นะครับก่อนจากไปก็ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านด้วยนะครับขึ้นชื่อมันนิดนึง
Yeah
ขอบคุณจริงๆนะฮะเพราะว่าเราคงอยู่ไม่รอดถ้าไม่มีพวกเขา
ครับผม
<laughs> นะฮะแล้วก็
<laughs> และถ้ามีเพิ่มกันอีกก็จะดีใจอย่างมาก
ถูกต้องครับคลิปพวกนี้ก็จะเกิดขึ้นอย่างง่ายดายมากขึ้น
ครับผม
นะครับสำหรับอันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ